เติมให้อีกนะครับโอ้อันนี้ก็กินแล้ว เนาะ
อืม
กินเหมือนกันปวกกินทั้งนั้นนะครับ
ไอ้อะไรกัน
ขายไม่ทันปวก
หูข้างในใหม่เอี้ยมอยู่เลย
ข้างในยังใหม่อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เปิ้ลเนี่ยดูนี่ใหม่มากนะครับข้างในไม่ใหม่นะน็อตซาลาเปานะครับใครสนใจนะครับตัวละห้าบาทห้าบาทพร้อมตัวเมีย มาเลือกเลยนะครับ ดูนี่เทให้อีกปวกกินไหม เนี่ยปาล์มกินไหมหนู ไม่เหลือดินมาเป็นแถว ดูดิ นะครับขายหนีปวก โอ้โห ดูดิเฮ้ยหมดมือไหนแล้วหนู ว่องดูดิ
เขาผูก
อือหือ
ใส่
ไม่ต้องถือแล้วหนูเราใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าไปเลยเออเนี่ยต้องใส่ตะ เนี่ย อืม
อืม
เดี๋ยวลูกค้านั่น เดี๋ยวเราเก็บทีเดียวตอนจบ
โอเค
อืมใส่ไปก่อน นี่ดูดิโอ้โหปวกทั้งนั้นนะครับใครสนใจนะครับห้าบาทห้าบาทห้าบาทมีทั้งเบอร์แปดนะครับเบอร์เบอร์สิบมีเบอร์แปด แล้วก็เบอร์สิบ โหเยอะมาก